วันนี้จะพาไปพบคนสำคัญของทัพไทย จะเป็นใครตามไปค่ะ สวัสดีค่ะ โฆษกทรายตามสบายพัก ตอนนี้นะคะทรายอยู่กับพี่แตนค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรพิมลฟักป้อมนะคะ อ่าเป็นพนักงานราชการนะคะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปค่ะ
พี่แตนนะคะทำงานอยู่ที่สถาบันจิตวิทยาความมั่นคงนะคะ ปีนี้เป็นปีที่
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ที่อยู่ที่สถาบันจิตวิทยาความมั่นคง งานหลักๆที่พี่แตนทำคืออะไรคะ
เกี่ยวกับงานเอกสารแล้วก็เกี่ยวกับคนเข้าเรียนทำหนังสือส่งตัวกลับตอบรับให้ที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานเอกสารงานธุรการแล้วก็ประสานงานซึ่งสถาบันมีทั้งหมด
ใช่ค่ะ ใช่
สาม หลักสูตร แต่ละหลักสูตรเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ
ใช่ค่ะ
เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย คน ปีหนึ่งก็ต้องประสานงานถึง สามร้อย คนทีเดียว ถามพี่แตนสักนิดนึงว่าก่อนหน้านี้พี่แตนเนี่ยทำงานอยู่ในกองทัพอยู่แล้วหรือเปล่าคะ หรือว่าเริ่มงานจากส่วนอื่นคะ
ส่วนอื่นค่ะ เคยทำอยู่บริษัทไทยจีฟูที่แต่ก่อนที่ไฟไหม้โรงงานตุ๊กตา
อ่า ค่ะค่ะ
แล้วก็มาอยู่โรงพยาบาลโรคทรวงอกอยู่แลบนะคะ แล้วตอนหลังมาสมัครที่ทำงานเนี่ยค่ะ
คือพี่แตนเนี่ยไม่ได้มีครอบครัวเป็นทหาร
ค่ะ
แต่ทำไมถึงมาเป็นทหารได้คะ
ใช่ค่ะ ชอบตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ อยากเป็นทหาร อยากเป็นพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สมัยตอนที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยมันไม่มีเปิดสอบบรรจุ
อืม
พอดีตรงนี้เขาเปิดก็เลยมาสมัครอะค่ะ
ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในกองทัพและรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ภูมิใจค่ะ เวลาได้แต่งชุดเนี่ยโอ้โหดูมันมันโก้เหมือนถ้าเราแบบเข้ามามีส่วนหนึ่งของของที่ทำงานเนี่ยมีความรู้สึกว่าที่บ้านเราอะไม่มีใครเป็นแบบนี้
แล้วพอพี่แตนเนี่ยได้เข้ามาทำงานกับกองทัพจริงๆแล้ว ความสุขในการทำงานของพี่แตนคืออะไรคะ
มีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีผู้บังคับบัญชาที่ดี ไม่ว่าเราทางบ้านเราจะเดือดร้อนก็มาปรึกษานายก็ให้ความช่วยเหลือทำก็ให้เรามีความสุขเนาะเขามีอบรมอะไรเงี้ยอยากจะไปเรียนนายก็ให้ไป โดยเฉพาะงานทางด้านอาชีพ นายก็จะสนับสนุนให้เราไป ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของความสุขก็ผ่านไปแล้ว
ค่ะ
และการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ เป็นกำลังพลตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ย ความภูมิใจของพี่แตนในการที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่ง คืออะไรคะ
เออเราก็ เป็นตัวเล็กๆก็บางทีก็ทำให้สถาบันเนี่ยขับเคลื่อนหรือเราช่วยงานให้สำเร็จอะค่ะที่สำเร็จออกไป แล้วก็กลับมาก็มีนักศึกษาที่ออกไปแล้วเนี่ยกลับมาก็ยังจำเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะหลายหลายต่อหลายรุ่นนะคะก็ยังมีการติดต่อกันอยู่ ถึงเขาจะจบไปนานแล้วอะค่ะ ก็ยังมีการมาทักทายถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ
ก็คืออย่างน้อยๆ
ค่ะ
พี่แตนเนี่ยได้สร้างความสัมพันธ์หรือความรู้สึกอันดีระหว่างกองทัพกับประชาชนทั่วไป
ค่ะ
ได้ให้รู้สึกประทับใจในกองทัพเราก็รู้สึกภูมิใจในหน้าที่ของเราแล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ยังทราบมาอีกว่าป้าแตนเนี่ยได้รับความช่วยเหลือในโครงการที่ เหมือนช่วยเหลือกำลังคนที่มีรายได้น้อยเพื่อให้มีอาชีพเสริมมีรายได้เสริมเพิ่มมากขึ้นอันนั้นเรียกโครงการอะไรคะ
ค่ะ มันเป็นโครงการที่แบบที่เราดูพ่อแม่ ติดเตียงหรือผู้ป่วยออทิสติกอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะมีโครงการให้เราเสนอขึ้นไปว่าเราต้องการทำโครงการอะไรนะคะ พอพอได้มาแล้วเนี่ย จะได้ช่วยช่วยให้เรามีความเป็นอยู่ที่ดี
ในแต่ละวันเนี่ยทราบว่าพี่แตนเนี่ยเดินทางไกลมากแต่ที่จำเป็นต้องเดินทางไกลเพราะว่ามีคุณแม่ซึ่งเป็นผู้ตรวจผู้ป่วยติดเตียงในแต่ละวันเนี่ยการเดินทางมันยากยากลำบากขนาดไหนคะ
อ๋อเช้าขึ้นมาก็จะต้องตื่นมาตีสามทุกวันจะต้องตื่นตีสาม ก็จะต้องเตรียม เปลี่ยนแพมเพิร์สตั้งข้าวไว้ให้แม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มันอยู่ไกลถึงไทรน้อย ก็ออกมาก็คือทุกวันนี้ก็คือออกมาจากบ้านตีสี่ครึ่งขึ้นรถเที่ยวแรกของของวิน ทุกวัน ค่ะ
แล้วพอได้ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการนั้นจริงๆแล้วเนี่ยรายได้ที่เราเรามีเนี่ยมันมันมันเพิ่มมากขึ้นจริงไหมคะ
จริงค่ะ จากสมัยก่อนเนี้ยพอจะสิ้นเดือนอย่างเงี้ยนะคะ ตังค์จะไม่พอใช้ เราก็เครียด เพราะเราจะต้องดูลูกที่ยังไม่จบแล้วแม่ติดเตียงอะไรอีกใช่ไหมคะ ตอนนี้พอเรามีรายได้ตรงนี้เข้ามา มีเงินใช้ถึงสิ้นเดือน โดยที่เราก็ไม่ต้องเป็นหนี้ นะ แต่เราต้องอาศัยความขยันหน่อยนึงค่ะ
คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
สุขภาพใจก็
ดีขึ้น
อืมค่ะอยากจะถามพี่แตนสักนิดนึงว่าก่อนที่พี่แตนเนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือจากทางกองทัพในการที่จะมอบเครื่องทำเบเกอรี่ให้เนี่ยสภาพความเป็นอยู่ของทางบ้านของพี่แตนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รายได้ของครอบครัวก็จะได้จากของแตนคนเดียว เพราะว่าแฟนเนี่ยก็ให้เขาช่วยดูแม่ เพราะว่าแม่ติดเตียง ก็ทำสวนบ้าง แต่ตอนนี้ผลผลิตก็ไม่ค่อยดี รายได้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากแตนคนเดียว
พี่แตนก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะหาความรู้เพิ่มเติมจากส่วนอื่นเพื่อที่จะมาทำรายได้เสริมตรงนี้ต้องไหมคะ
ใช่ แต่เราต้องมีความขยัน อย่างเมื่อกลับไปว่าเนี่ย เราก็ต้องไปดูแม่เสร็จ เราก็จะต้องทำขนม เราก็พักผ่อนน้อย แต่เราก็ต้องต้องทำเนาะ แล้วก็งานที่เราทำเนี่ย มันเป็นงานที่เราชอบ ทำแล้วมันก็ภูมิใจ พอเอาไปให้เขากินอย่างเงี้ย เขาชมว่าอร่อย ก็ยิ่งภูมิใจ ทำให้เราอยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม เพื่อจะได้มีสินค้าตัวใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆพี่ๆชิมอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างของการทำงานที่เหนื่อยแต่มีความสุข
ใช่
เนาะมันก็ทำให้เรามีพลังในการที่จะขับเคลื่อนตัวเองขับเคลื่อนครอบครัวไปข้างหน้านะแล้วเรายิ่งเราได้รับการดูแลจากผู้บังคับบัญชาจากกองทัพด้วยมันเลยยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียว
ใช่ค่ะ
เนาะเราไม่ได้เดียวดายเราได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกๆคน
ใช่ค่ะ
นะคะรวมไปถึงเพื่อนร่วมงานด้วย
ด้วยค่ะ
ยิ่งเขามาอุดหนุนสินค้าเรา
ใช่ พี่ๆหรือเพื่อนๆในในรั้วเนี่ยนะคะ ไม่ว่าทั้งหน่วยวปอวิเลเสหรือสวทเนี่ย ก็จะเข้ามาช่วย อย่างเรารู้ว่าคนนี้ชอบอันนี้พอเราทำเราก็จะบอกเขาเนี่ย เขาก็จะเข้ามาช่วยซื้อเรา
จริงๆรายได้กำไรหรือว่ากำลังทรัพย์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะแต่มากกว่านั้นเนี่ยที่พี่แตนได้รับอาจารย์สายเชื่อว่ามันคือ กำลังใจ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะการที่เขามาอุดหนุนเรามันคือกำลังใจทำให้เรารู้สึกเราไม่ท้อแท้
ใช่ ใช่ค่ะ
นะเราอยากจะสู้กับมันต่อ
ถูกค่ะ
นะคะแล้วก็ในส่วนของการหารายได้เสริมเนี่ยทราบมาแล้วว่าพี่แตนเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการทำขนมทำเบเกอรี่
ใช่ค่ะ
แล้วพอเราทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยได้รับความช่วยเหลือแล้วด้วยเนี่ยพี่แตนได้หาความรู้เพิ่มเติมหรือว่าเพิ่มทักษะตัวเองในด้านนี้ยังไงบ้างคะ
เพิ่มเติมค่ะ ก็คือมีการไปเรียนเพิ่มที่โรงเรียนเลย แล้วก็ดูจากออนไลน์ สมัครเรียนทางด้านออนไลน์ด้วยอะค่ะ แล้วตอนนี้ก็ได้สอนด้วยนะคะ มีมาเรียนที่บ้านด้วยอะค่ะ
ตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นคุณครูแล้วอ๋อเยี่ยมมากเลย
ใช่ค่ะ มีมีมีมาเรียนที่บ้านอยู่ค่ะ ติดต่อมาเรียนที่บ้าน แต่เราก็ไม่ได้คิดราคาอะไรเขาเยอะ ก็เหมือนกับเราช่วยเขาเหมือนกัน คือให้เขามีความรู้ ถ้าเกิดเขาเอาไปแล้วเขาไปได้มีเงินใช้ เราก็ดีใจกับเขาอะค่ะ
เหมือนเป็นการส่งต่อความสุขเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่พี่แตนได้รับการดูแลได้รับความสุขจากทางกองทัพพี่แตนก็มอบส่งต่อให้กับคนอื่นๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะช่วยให้เขาเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ถูกต้องค่ะ
เนาะ แล้วก็นอกจากการทำเบเกอรี่แล้วพี่แตนยังทำอะไรเพิ่มเติมอีกคะ
งานด้านฝีมือพวกร้อยลูกปัดเนี้ย เย็บปักถักร้อย ถักกระเป๋าพับแบงค์เป็นดอกไม้ คืองานพวกนี้จะได้หมดเลยอะ
ถือว่าเป็นกำลังพลที่ขยันอีกหนึ่งคนนะคะนอกจากทำงานในหน้าที่แล้วก็ยังหารายได้เสริมเพื่อช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็ดูแลตนเองนะคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่
อยากจะฝากอะไรให้กับกำลังพลที่เป็นกำลังพลตัวเล็กๆอย่างพี่แตน
ค่ะ
ที่อยู่ในกองทัพณวันนี้ค่ะ
ก็ขอให้เขามีความขยันนะคะ แล้วก็ เอ่อ ใฝ่หาความรู้จะได้หารายได้เข้ามาช่วยครอบครัวนะคะ แล้วก็ใช้จ่ายที่จำเป็น ไม่ใช่ว่าเราอดเลย เราก็ไม่ได้อด เราก็มีให้ลูกให้ทางบ้านกิน แต่เราก็ไม่สุรุ่ยสุร่าย
และสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆพี่แตนอยากจะพูดอะไรกับกองทัพอยากจะพูดอะไรกับสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงบ้างคะ
ก็ต้องขอขอบคุณสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงนะคะ ทำให้เรามีอาการกินอยู่ที่ดี หรือเป็นเหมือนกับครอบเป็นบ้านที่สองของเราอะค่ะ ทำให้เรามีเงินเลี้ยงรายได้ครอบครัวจุนเจือครอบครัวนะคะ แล้วก็อยากให้กองทัพอะมีโครงการแบบนี้อีก คือโครงการที่ ช่วยเหลือกำลังพลจะได้มีความกินดีอยู่ดีครอบครัวไม่เป็นหนี้เป็นสินอะไรแบบนี้ค่ะ
โอเค
ก็ขอบคุณที่ได้มาเป็นส่วนร่วมของกองทัพนะคะ ที่เราเข้ามาตอนแรกเรากลัวมากเลย สุดท้ายนี้กองทัพก็ทำอะไรให้กับครอบครัวเรา แบบว่า จนถึงวันนี้ดีมากเลยอะค่ะ แล้วก็จะขอทำงานด้วย ความตั้งใจ
ก็ให้กำลังใจนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณที่พี่แตนเนี่ยเป็นกำลังพลตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่ว่าความมุ่งมั่นของพี่แตนที่บอกไปเมื่อสักครู่ก็คือ มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็จะทำทุกอย่างให้เต็มที่ให้สมกับการที่เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ
ค่ะ
ขอบคุณพี่แตนมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่วันนี้มาร่วมกันเล่าเรื่องราวส่งต่อความสุข แล้วก็มอบความสุขไปยังคนที่รับฟังเราอยู่นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณแล้วก็ขอให้พี่แตนมีความสุขในการทำงานนะคะ
ขอบคุณค่ะ